สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผม เฒ่า บรรเทิงนะครับ วันนี้ก็ จะ ขอน้อมนำเสนอนะครับ พระสังกัจจายน์ นะครับ ซึ่ง จัดสร้างโดย หลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นพิมพ์ปั้นนะครับ นะครับ ขึ้นชื่อว่า หลวงปู่แก้ววัดเครือวัดนะครับ ก็ ท่าน เป็น เป็น พระ อาจารย์นะครับ ผู้ มีความขลังนะครับ มีความขลัง นะครับ ในทางด้านไสยเวทนะครับ แล้วก็ ซึ่ง ท่านก็ สร้าง วัตถุมงคลนะครับ ที่ เป็นที่เลื่องลือเอาไว้ก็ หลายต่อหลาย หลายอย่างนะครับ ต่อไปนี้นะครับกระผมก็ จะได้กล่าวถึงประวัติโดยย่อนะครับ ของหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะครับ หลวงปู่แก้วนี่นะครับ ท่านก็ เป็นชาวจังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วก็ ครอบครัวท่านก็เป็นชาวประมงนะครับ นะครับ ในสมัยที่ ท่านนะครับเป็นเป็นเด็กนะครับ ท่านก็ได้ ศึกษาเล่าเรียนนะครับที่ โรงเรียนวัดนะครับ เมื่อก่อนก็เรียนกันที่โรงเรียน เอ่อเรียนกันที่วัดนะครับ เรียนที่วัดก็ ก็ แล้วท่านก็เลย ในในช่วงที่เรียนที่โรงเรียนวัดนั้นนะครับ ท่านก็เลยได้ ก็ สมภารวัดที่ท่านเรียนอยู่ก็เลย บวชนะครับ ก็เลยบรรพชาให้ท่านเป็นเณร ตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ตั้งแต่เด็ก ท่านก็บรรพชาเป็นเณรเรื่อยมานะครับ เอ่อเหตุที่ให้บวช เหตุที่ให้บรรพชาเป็นเณรตั้งแต่เด็กๆ ก็เนื่องจากว่า สมภารเจ้าวัดนะครับ เห็นว่าเด็กชายแก้วคนนี้นะครับ เป็นผู้ที่สงบเสงี่ยมนะครับ แล้วก็ เฉลียวฉลาดนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มี เมตตากรุณานะครับ เป็นที่รักใคร่ของใครต่อใคร นะครับ ผิดแล้วก็สติปัญญาดี ซึ่งถ้าหากว่า ได้บวชต่อไปก็จะต้อง เป็นกำลังสำคัญนะครับในทางพระพุทธศาสนาอย่างแน่นอน เพราะว่าเด็กชายแก้วนี่ต่างจากคนอื่นมากนะครับท่านสมภารเจ้าวัดเห็นแล้วก็เลย ให้บรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่เด็กเลยครับ ในสมัยของ หลวงปู่แก้วนั้นก็จะตรงกับในสมัยของ รัชกาลที่สองนะครับ ในสมัยนั้นนะครับท่านก็ ออกเดินธุดงค์นะครับออกเดินธุดงค์ นะครับ ไปทางไปทางเหนือ ไปทางใต้นะครับ ไป ขึ้นเหนือลงใต้นะครับ ท่านก็ ไม่ได้ย่อท้อนะครับ ถึงความลำบากใดๆนะครับ ท่านก็ต่อสู้กับ ความอดทนต่อสภาพ ความหนาวความร้อนนะครับ ยุคนั้นนะครับ ท่านก็ออกประกาศสัจธรรม นะครับแก่ ชาวโลกนะครับ และ ท่านก็ แสวงหาความวิเวกนะครับทั้งทางกาย แล้วก็ทางใจนะครับ หลวงพ่อแก้วท่านเป็นพระนะครับที่มี คุณธรรมสูงนะครับ มีความขลังในเรื่องของ เวทมนต์และคาถาศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ตัวท่านนี่ ตั้งอยู่ในความมีเมตตากรุณา นะครับ มุทิตาอุเบกขานะครับ ใน จิตใจของท่านนี่ก็ เต็มไปด้วยความรักแล้วก็มีความสงสาร ในสัตว์โลกนะครับ นะครับ ท่านจึง ได้ นะครับท่านจึงได้ชอบสร้าง พระปิดตานะครับ นะครับเป็น เป็น เป็นคตินิยมนะครับที่ว่า คือปิดตาก็คือการ ไม่มองเห็นอะไรคือ คือไม่มองไม่ดูไม่เห็นก็คือ คือการไม่เพ่งโทษ ไม่หาโทษไม่กล่าวโทษผู้อื่นไม่หาเรื่อง แล้วก็ไม่มองความผิดผู้อื่นครับ นี่คือ คตินิยมของการสร้างพระปิดตา นะครับท่านก็จะตั้งอยู่ในความเมตตากรุณานะครับ ความเมตตากรุณาของท่านก็จะมีต่อมวลมนุษย์นะครับ ทั้ง เท่าเทียมกันหมดนะครับ ไม่ท่านจะไม่เกลียดใครนะครับไม่ชังใคร นะครับ หลวงปู่แก้วท่านจะถือว่า นะครับ ใครทำอะไรก็จะได้อย่างนั้น เหมือนว่าใคร ใครปรารถนาจะมีลาภ ก็จะได้ลาภนะครับ ใคร ปรารถนาจะได้บุญได้กุศลก็จะได้บุญได้กุศล ตามที่ ทุกท่าน ได้ตั้งใจปรารถนานะครับ กับผู้ที่ ได้ครอบครองวัตถุมงคลของท่านนะครับ ท่านก็นะครับได้ ตั้ง จิตปรารถนาเอาไว้ ครับ จากการที่ได้ เล่าถึงประวัตินะครับความเป็นมาของหลวงปู่แก้วนะครับ ทีนี้ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชม พระวัตถุมงคลของท่านคือพระสังกัจจายน์องค์นี้นะครับอย่างชัดจัดอย่าง จัดจะชัดชัดเจนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ปั้นนะครับ เป็นรูปแบบ พระสังกัจจายน์ วัด นะครับ ช่วยกดติดตาม